โอ้ยเฮียกูออกไปเอาเซซูมาแน่เวอร์
กูอีกแหละ
อ้าวเตรียมของใส่กันนะ กับมึงตัว กูตำอยู่นี่แม่ เอาอีนี่ใส่หยังกะขี้คร้านเถอะวะ โอ้ กูฮ้อนเนาะ แซลมอน อันซื้อไว้แต่มื้อผมมันเป็นแนวอื่นหรอพี่น้อง ว่าสิกินหมู่บ้านกันลาบเป็ดก็เลยบ่ได้กิน มันแหล่ว่าเป็นแตดอีล็อกบ่ โอ้ยขายยากแม่มึงแท้ เออพักเอาขึ้นไป ยั่วๆให้เข้ากันจ้า มาดิ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
น้องหน่อยจ้า
น้องบนจ้า
ว่า
สวยสวย
โน่น่ะคือออลาดแท้วะ
เอ้าก็กินนี่ไง
โอ้ตังกุยตังกุย กุ้งอันนี้พี่น้องกุ้งมึงบ่ได้ปาดหลังเลยติ
บ่
รุ่นนี้บ่ได้
ลวกสุกอยู่
อ๋อ
บ่เป็นหยังดอก
แม่นติ ว่า
ปาดบ่เข้าหลังมึงมันหนา
ห่วยคนละหลังอีห่า
บ่มาเป็นหลัง
ก้นหมออันอนาถาเนี่ยจะน้อย
เอื้อยยังกิน ยังกินยังกินยายหน่อยเอาคือว่าจังซั่น
เอามากินแล้วกู มึงบ้า
เฮ็ดหยังกินยายหน่อย
โอ้ตาบ่มึงบอกกูตำอยู่เนี่ย
เฮ้ยตาบ่เห็นหูอ่านก็บ่ถูก
สลอสะแลสักกะเบียตำแตดเอาได้
มึงสั่งให้กูได้เด้อ
หยัง
เอากูได้สดเลยเด้อนั่น
เอามึงตับมึงได้สดติแม่มึงเอ้ยกูตำแตดเขาละบาดนี่
เอาคือว่าบอกว่า โอเค
เรื่องน้ำตาลน้ำตาลไปแม่น้ำตาลปิ๊บปิ๊บ
มันเบิ่งซะ
แม่งเอ้ยไปน้ำตาลปิ๊บมึงก็มาบอกกูว่าอะไรอีบ้าเอ้ย กูด่าเขาบักคักไปแล้วน้ำตาลค่ะน้ำตาลอันบ่ปิ๊บก็ได้เอาธรรมดา แม่มึงเอ้ย
ก็มึงก็บอกก็มึงเฮ็ด
โอ้ยหูบอกมึงบ่ว่ากูไล่ชด กูก็ด่าเต็มเหนียวเลยตัวหนึ่ง เต็มเหนียวไปเลยพี่ อะเต็มที่ไปเลยเธอ ว่าอีผีกินสิมันน้ำตาล อีภาคร้อนใส่มึงไงกูเว้าอยู่จำๆอยู่ยังไม่มีหูอยู่ละ จะเป็นมึงเอาความจำมาหน่อยมานี่ดิคัก หีกูออกซะ มาพี่น้อง ขอบคุณรางวัลจ้า อะไร อะไรสร้างหลัง สร้างหยังสร้างตำหุ่งบ่ บ่ขายบ่ขายคนผู้ให้บ่ให้กินดอกให้กินแต่ผู้งามๆ <laughs>